ต้องบอกว่าล่าสุดนักร้องลูกทุ่งดังอย่างลำไยไหทองคำนั้นก็ได้อวดลุคสะกดทุกสายตาในงานครบรอบ 31 ปี พุ่มพวงดวงจันทร์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในประเทศไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับราชินีวงการเพลงลูกทุ่งอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่ง ได้ชื่อว่ามีน้ำเสียงออดอ้อนหวานจำเนื้อร้องได้แม่นทั้งที่ไม่รู้หนังสือและเป็นแม่แบบให้แก่นักร้องรุ่นหลังและต้องบอกเลยว่ามาถึงแล้วกับงานครบรอบ 31 ปีการเสียชีวิตพุ่มพวงดวงจันทร์ในวันที่ 13 มิถุนายน 66 ซึ่งงานจัดระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มิถุนายน 2561 รวม 7 วัน 7 คืน บรรดาศิลปินคนดังแห่เข้าไปกราบไหว้กันเพียบและล่าสุดนักร้องลูกทุ่งดังอย่างลำไยไหทองคำนั้นก็ได้อวดลุคสะกดทุกสายตาในงานครบรอบ 31 ปี พุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งงานนี้ประจักษ์ชัยนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าลำไยวัดทับกระดาน สุพรรณบุรีแอนยูกิวัดภาษีเอกมัยงานแม่พุ่มพวงปีที่ 31 แอดไหทองคำมาทุกปีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลำไยร่วมรำลึก 31 ปีงานแม่พึ่งทุกปีและทุกปี